สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อนี้นะคะ อริศัตรูของคุณกำลังรับกรรมจากผลที่ได้กระทำกับคุณ ดูซิว่าอริศัตรูของคุณเนี่ย ก่อนที่จะไปดูหัวข้อเนาะขอดูพลังงานของตัวคุณในช่วงนี้ก่อนนะคะเอาอีก เอาไว้แม่หมอนี่มาถึงก็ เอ๊ะแม่หมอตั้งผิดปะอ่ะห้าใบนะคะ พลังงานของตัวคุณในช่วงนี้ ไพ่เนี่ยมันสับยากเนี่ย แม่หมอไม่ไม่ค่อยได้ใช้เนาะมันก็จะสับยากนิดนึง มันดูใหม่อยู่ห้าใบนะคะอ่ะมาพลังงานของคุณในช่วงนี้ สู้เป็นสู้ตายเลยนะตรงนี้โอ้ย The World ขึ้นใบแรก แม่หมอมองอย่างนี้นะ ใบแรกขึ้น The World คุณสังเกตไหม The World เนี่ยมันมันมันเมื่อกี้แม่หมอเห็นมันเป็นพลังงานของคุณมันขึ้นมาเลย คุณกำลังยุ่งกับเรื่องงานคุณอยู่ตอนเนี้ย บางคนที่ทำงานหลายอย่างมาก ย้ายไปอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่นย้ายบ้าน บางคนไม่ได้ทำแค่งานนะ ย้ายบ้านด้วย ต้องย้ายบ้านต้องย้ายงาน หมายถึงว่าพร้อมกันอะทำพร้อมกัน ไม่ได้ไม่ได้ทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วตอนนี้งานคุณเยอะมาก แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตคุณตอนนี้มันมันเหมือนมันมันเข้ามาพร้อมกันหมดอะครอบครัวบ้านลูกบางคนอาจจะมีลูกต้อง take ต้องดูแลลูก take care ลูกบางคนต้องทำงานไปด้วย take care ลูกไปด้วย ดูแลที่บ้านไปด้วย ย้ายบ้านอีกย้ายที่ทำงานอีก คือมันบางคนมันรวมมาหมดเลย อันนี้คือพลังงานของคุณในช่วงนี้ อ่า แล้วแม่หมอมองนะ คุณมีความสุข คุณมีความสุข กับสิ่งที่คุณถึงมันจะพอเข้ามาพร้อมกันแต่คุณมีความรู้สึกว่ามันมันมีความสุขเหมือนเหมือนมีความสุขในชีวิตของคุณแล้ว อ่า ถึงจะดูวุ่นวายดูเหนื่อยดู แต่คุณสู้ คุณเป็นคนสู้เนี่ยเนี่ยดูวุ่นวายดูเหนื่อยดู แต่มีความสุขอ่ะมันมีความสุขแต่ว่าวุ่นวายแค่นั้นแค่ดูวุ่นวายดูดูแค่ทำเยอะเฉยๆประมาณนี้ แล้วแม่หมอมองนะ คุณมีความสุขกับครอบครัวมาก บางคนอย่างที่แม่หมอบอกบางคนอาจจะกำลังท้องหรือกำลังดูแลเด็ก หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้นะ ที่ต้องดูแลเด็กหรือดูแลคนที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะประมาณอย่างนี้นะ อันนี้ไม่ไม่รู้พลังงานของใครมันขึ้นมาให้แม่หมอพูดแบบนี้นะ ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆแม่หมอถึงคิดอันนี้ อ่า แล้วก็ตัวคุณนะ คุณสังเกตไหมครับ ครับ ครับ คือเป็นไพ่ดีหมดเลย อ่า เนี่ย อันนี้เป็นเจ็ด cup ด้วย คุณเลือกเลยตอนนี้คุณเลือกเลย คุณทำแบบ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันห้า ห้า cup เนาะ ไม่ใช่เจ็ด แม่หมอมองผิด แม่หมอเห็นอันนี้นึกว่าเป็นเลขเจ็ด ไม่ใช่ มันเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> เออ อันนี้เป็นห้า cup ห้า cup เนี่ยบ่งบอกถึงการเนาะ เคยเสียอะไรไปสักอย่างอะ แต่การเสียของคุณอะมันทำให้คุณเนาะ กลายเป็นคนที่สู้ แล้วก็กลายเป็นคนที่ เหมือนเก่งขึ้น แล้วก็สามารถดูแลตัวเองและดูแลครอบครัวของคุณได้แบบดีขึ้นอะ จาก จากก่อนหน้านี้คือ ล้มเหมือนอันเนี้ย ล้มแล้วไปต่อไม่ได้ ล้มแล้วทำอะไรไม่ได้ อ่ะ แต่ตอนนี้คุณลุกขึ้นมาแล้ว คุณลุกแล้วคุณสู้ต่อ คุณทำต่อ เอ่อ อย่างที่แม่หมอบอกย้อนไปใบแรก เพราะ The World มันขึ้นใบแรกอะ คุณทำทุกอย่างเลย ถึงคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นผู้หญิงที่ต้องทำงานไปด้วย ดูแลไปด้วย ดูแลครอบครัว อ่า มีภาระแบบ แบบเนี้ย อ่า แล้วก็ต้อง ต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก คือรวมกันหมดเลย แต่คุณมีความสุข แม่หมอมองว่าคุณมีความสุขนะ อืม ถึงจะเคยแบบว่าล้มแล้วไปต่อไม่ได้อะ ล้มแล้วรู้สึกว่า มัน มัน มันเจ็บอะเนาะ มัน มันเจ็บแล้วมันเสียใจเนี่ย เหมือนอันเนี้ย ล้มไป ล้มไปแล้วเอากลับคืนไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณเริ่มใหม่ คุณเริ่มใหม่แล้วความสุขของคุณนะมัน เนี่ยเหมือนอันเนี้ยคุณสู้ คุณเป็นคนที่สู้อยู่แล้ว แล้วมีคนคอยให้กำลังใจคุณด้วย ในบางคนนะ มีคนที่ให้กำลังใจคุณ คนที่กำเป็นกำลังใจให้คุณนะ แม่หมอมองว่าเป็นลูกคุณ หรือคนรักของคุณ หรือพ่อแม่ของคุณ มันแล้วแต่คนเนาะ เพราะมันเป็นพลังงานรวมนะ อ่ะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณในช่วงนี้เนาะ อ่ะ เราไปต่อในหัวข้อเลยเนาะ วันนี้เสียงแม่หมอดูเหมือนจะแหบๆไหม <laughs> เสียงเหมือน เหมือนผู้ชายไหมวันนี้ อ่ะ อริศัตรูของคุณกำลังรับกรรมจากผลที่กระทำกับคุณ ดูสิเขากำลังรับกรรมอะไร อันนี้เราถามถึงอริศัตรูคุณนะ เขากำลังได้รับกรรมอะไรคะ อันนี้ไม่ได้ถามคุณนะนะ อันนี้ถามถึงเขานะ โอ้ยแม่หมอมีปัญหากับการสับไพ่ อ่ะใบนี้ดูสิ โอ้ย เขาได้รับกรรมอะไร เหมือนเขาก็มีความสุขนี่ ไม่ได้เห็นมีกรรมอะไร แต่ว่าแม่หมอเปิดสองใบนะ เดี๋ยวดูก่อน อืม ไม่ใช่แล้ว <laughs> เมื่อกี้บอกว่าเขากำลังมีความสุขไม่ใช่ Ten Cup ขึ้นกับ Ten Swords แม่หมอบอกเลย ห้าสิบห้าสิบ ถ้า ถ้า ถ้ามองแบบในมุมแม่หมอ แม่หมอมองว่าเขาอะ ห้าสิบห้าสิบ มีความสุขด้วย แล้วก็เสียใจกับอะไรบางอย่างด้วย เจ็บ เจ็บกับอะไรบางอย่าง คุณสังเกตไหม ไพ่อันเนี้ย สอดอะเป็นเข็มนะ เข็มนี่เจ็บเข้าไปแบบ หนักกว่าดาบอีกนะ เข็มอ่ะมันเล็กแต่มันเวลาเราโดนเคยโดนเข็มทิ่มไหมอ่ะถ้าคุณเคยโดนเข็มทิ่มคุณจะรู้เวลาโดนเข็มมันจึ๊กหนึ่งอ่ะอ่ะมันเจ็บอ่ะแต่นี่เข็มหลายอันเลยจึ๊กเข้าไปอ่ะบ่งบอกถึงการแบบ เหมือนโดนคุณโดนทิ่มแทงเรื่องเรื่องจิตใจเรื่องความรักเรื่องผู้คนหลักๆเลยเรื่องความรัก คนที่ไม่ใช่คุณหมายถึงตัวอ่าอริศัตรูคุณตอนเนี้ยเขากำลังมีปัญหาเรื่องความรัก แม่หมอมองอย่างนี้เพราะมันเพราะตอนแรกแม่หมอนึกว่าอ้าวเขาก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะไม่ใช่พอขึ้นกับสิบสิบดาบอย่างนี้นะแล้วดาบอันนี้เป็นเข็มอ่ะ เขาเจ็บแบบ เจ็บเรื่อยๆอ่ะเจ็บไม่ไม่สามารถแบบทำยังไงได้ที่จะไม่ให้หายเจ็บอ่ะเขายังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่อย่างนั้นแล้วก็ ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเอง แม่หมอมองนะเขาน่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนด้วย อริศัตรูคุณในบางคนเขาเพิ่งน่าจะเลิกกับแฟนหรือมีปัญหากับใครที่เขารักอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเท่านั้นนะเขาอาจจะมีปัญหากับเพื่อนหรือ ที่ทำงานเก่าเขาก็ได้หรือเจ้านายเก่าเขาก็ได้ เพราะสิบคัพนี่มันมันจริงๆสิบคัพมันดีใช่ไหมแต่คราวนี้แม่หมอเปิดสองใบ เปิดสองใบขึ้นแบบนี้ ไม่มีความสุขมากๆเลย หนักยิ่งกว่า ภายนอกทำทีเหมือนมีความสุขแต่จริงๆเนี่ยไม่ไม่ได้มีความสุขนะคนคนนี้ อริศัตรูคุณอะ ภายนอกทำเป็นไม่เหมือนมีไม่ไม่เป็นอะไรดูปกติแต่จริงๆภายในเขานี่หืม เขาต้องซ่อนความเจ็บของเขาเอาไว้อะเขาเจ็บมากเลยนะ มันแม่หมอรู้สึกเลยนะว่าเขาเนี่ย เจ็บกับคนคนนี้มากโดนคนคนนี้แทงข้างหลังโดนโดนคนคนนี้ใส่ร้ายโดนคนคนนี้ทำไม่ดีใส่แบบ ถึงขนาดแบบว่า เขาต้องเขาไม่รู้เขาจะทำยังไงเขาต้องเก็บตัวเองอะเหมือนตัวเองต้องไปเก็บตัว เอาตัวเองเก็บตัวจริงๆคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้ชอบไปเที่ยวชอบออกไปพบปะผู้คนนะแต่ตอนนี้เขาเก็บตัว เขาเก็บตัวแล้วเขาก็อยู่คนเดียวเขาเขาโพสต์เขาอาจจะโพสต์ไม่มีอะไรแบบอาจจะโพสต์ปกติแต่ จริงๆอะ เขาเจ็บเรื่องนี้แหละอย่างที่แม่หมอบอกอ่ะดูต่อซิดูซิ ว่า เขากำลังรับกรรมเรื่องนี้เลยนะเนี่ยอริศัตรูของคุณนะที่เขาเคยกระทำกับคุณน่ะ อืม ถ้าคุณถ้าคุณยังรู้จักเขาหรือดูเขาน่าจะรู้เรื่องราวของเขาอ่ะมันเป็นแบบนั้นไหมล่ะ อันนี้แม่หมออ่านตามไพ่นะไพ่ออกมาไงก็อ่านอย่างนั้นนะไม่มีทั้งว่าหรืออวยหรืออะไรนะเห็นปะหืม Lovers ขึ้นมาอีกแล้วเห็นปะเขามีปัญหาเรื่องความรักจริงๆนี่ มีปัญหาแล้วคุณดูไพ่ใบนี้สามเหรียญเขามีปัญหาเรื่องความรักแล้วเขาโดนคนแย่งคนรักของเขาคนรักของเขาคนนี้เป็นคนมีเงินด้วย เขาโดนแย่งความรักอะคุณสังเกตไหม อันนี้มันเหมือนอ่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะที่ไป ไปซ่อมอะอันนี้ อันนี้ค้อนนะแต่อันนี้แม่หมอเรียกอะไรเรียกไม่ถูกเออนั่นแหละ เหมือนซ่อมมันบ่งบอกถึง การโดนแย่งการ เพราะมันเป็นสามเหรียญ การทำงานกับคนอื่น หรือโดนคนรักแทงข้างหลัง เพราะว่าอันนี้มันขึ้นข้างๆกับสิบ สิบ สิบเข็มเนี่ยอีสิบทบสอดเนี่ยสิบดาบอะมันบ่งบอกเลยว่า โอ้โหเขาโดนคนรักเขาทำอะ อืม เรื่องเงินหลักๆ โดนเรื่องเงิน อาจจะเมื่อก่อนมีคนรักแล้วมีเงินคนรักอาจจะคอย support เขา แต่ตอนนี้เขาไม่มีคนรัก support เขาแล้วนะ เขาไม่มีคนรัก support เขาแล้ว ตอนนี้คนรักของเขามีคนอื่นด้วย คุณสังเกตไหม The Lovers อันเนี้ย มันมันไม่ได้ มันมันบ่งบอกถึงคนรักของเขานะ เออ เพราะว่าเราถามถามถึงกรรมที่เขาจะได้รับนี่ เขาโดนเรื่องนี้อยู่เขาเจ็บอย่างที่แม่หมอบอกอะ่ะ เขาเป็นคนชอบสายปาร์ตี้นะ เขาเป็นคนที่ชอบทำงานชอบเข้าสังคม เนี่ยเพราะมันขึ้นกับสามเหรียญด้วย เขาเป็นคนทำงานเก่ง เขาเป็นคนที่ชอบทำงาน เขาเป็นคนที่ชอบอเข้าสังคมมีเพื่อนเยอะ นี่ แต่เขาโดนแทงข้างหลังจากคนที่เขาอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ เนี่ยแต่ว่าแฟนเขาแทงข้างหลังเขาอะหมายถึงคนที่มาเป็น เป็นสมมุติว่าเขาเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขามีแฟนเป็นผู้ชายเนาะ แฟนของเขาอาจจะไปแอบมีผู้หญิงคนอื่น อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย อืม เนี่ย ตอนเนี้ยแม่หมอรู้สึกเลยว่าเขาเขาเป็นเรื่องนี้ เห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ที่พูดอะเห็นหมอบอกแล้วมันเกี่ยวกับความรัก เพราะใบแรกมันขึ้น เกี่ยวกับความสุขความรักสมหวังอะอืม ใบที่สองมันเป็นเข็มสอดอะคิดดูดิ เจ็บยิ่งกว่าดาบ ดาบนี่โดนฟันครั้งเดียวคือเจ็บครั้งเดียว อันนี้เหมือนโดนทิ่มทิ่มอะโดนโดนแบบโดนเข็มทิ่มจิ๊บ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 อย่างเงี้ยเหมือนเจ็บตลอดอะเหมือน เหมือนเจ็บเยอะอะอืม เหมือนโดนลุมอะประมาณอย่างนั้นอะเออโดนเข็มลุมอะประมาณอย่างเนี้ยอธิบายให้เข้าใจง่าย เพราะดาบอะโดนทีเดียวมันมันแค่แบบเจ็บทีเดียวใช่ปะแต่อันนี้เหมือนโดนเข็มโดนเข็มโดนเข็มทิ่มอะอืม ประมาณนี้นะอ่ะต่อดูซิแล้วกรรมที่เขาได้รับเนี่ย มีอะไรอีก อุ้ยเดี๋ยวก็แหมแม่หมอก็ ดูซิกรรมที่เขาได้รับมีอะไรอีกคะแหมไพ่ทะเลาะกับไพ่แล้วแม่หมออ่ะดูซิอุ้ยใบนี้เหมือนอยากออกเห็นปะดู ดูไพ่เกี่ยวกับความรักอุ๊ยตอนเนี้ย คนที่เขามีประเด็นกับคุณ คนที่เขาเป็นศัตรูคู่อริคุณนะ บอกเลย เขามีปัญหาเรื่องนี้จริง ๆ เนี่ย เขาไม่ได้มีความสุขเนี่ย เนี่ย กับคนรักของเขาเนี่ย เนี่ย เพราะมันมันมันขึ้นเป็นสองถ้วยเนาะ แถมมันขึ้นกับอันนี้เนี่ย เขาโดนแย่งเนี่ย เขาโดนเหมือนเนี่ยคุณสังเกตไหมว่าอ่าสี่สี่สี่คัพอันเนี้ย อันนี้มันเหมือนดาบเลยไหมเนี่ยเนี่ยมันเหมือนดาบทิ่มอยู่ในนี้เลยเห็นปะมันบ่งบอกถึงเขาแบบ เขาสมมติว่าเขามีแฟนเขาไม่ได้รับความรักจากแฟนเขาแบบ คือแฟนเขาไม่ได้จริงใจกับเขาจริงๆอะไม่ได้รักเขาจริงๆไม่ได้จริงใจกับเขาจริงๆอะเออแทงข้างหลังเขาทำให้เขาเสียความรู้สึกให้ความรักเขาให้แค่นี้เองอะแถมยังมีดาบปักมาด้วยอะ แก้วทุกทุกอันเป็นแก้วเปล่าให้เขาให้ความรักของคนคนนี้ คู่อริศัตรูคุณอะ อ่าให้คนคนเนี้ยให้คนคนเนี้ยได้แค่นี้เอง ที่เหลือสามอันไม่รู้ไปให้ใครมันเป็นแก้วเปล่าอ่ะมันบ่งบอกเลยว่าคนรักของเขาไม่ได้จริงใจแล้วก็ไม่มีไม่ได้แบบรักเขาจริงๆอ่ะ เพราะว่าเราเราเปิดทีละสองใบเนาะเนี่ยเห็นปะ คุณสังเกตไหม อืม ดูสิเนี่ยขึ้นมาตอนนี้เขามีเขามีปัญหาเรื่องนี้เลย กรรมที่เขาได้รับตอนนี้เลยเขาเสียใจหนักมากเลยอะกับแฟนเขาหรือคนที่เขารักมากๆอะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนก็ได้อาจจะเป็นคนที่เขารักอะหมายถึงอาจจะเป็นน้องที่เขารักที่สุด ใครในบ้านที่เขารักที่สุดงี้ก็ได้มันมันเปรียบได้หลายอย่างมันแล้วแต่คนนะเอออาจจะเป็นพี่น้องคุณก็ได้ เอ้ยไม่ใช่พี่น้องคุณพี่น้องเขาพูดผิดเพราะเราดูเขาเนาะ อืม พี่น้องเขาแล้วเขารักมากแล้วเขาก็ไม่คิดว่าพี่น้องเขา อ่าอันเนี้ยจะมาทำกับเขาอะไรเงี้ยเหมือนทำอะไรสักอย่างให้เขาแบบเจ็บช้ำน้ำใจหรือโดนเนี่ยมันมันมีใบสามเหรียญด้วยโดนโกงเรื่องเงินเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยได้หมดเลย หรือเผลอๆโดนแย่งคนรักด้วย ประมาณเนี้ย อืม โดนโดนคนอื่นแย่งความรักหรือคนที่แย่งแย่งเขาไปแย่งแฟนเขาไปก็คือคนที่เขารู้จักประมาณอย่างเงี้ย อืม อ่ะดูต่อมีอะไรอีกคะ โอ้ย แม่หมอ เดี๋ยวว่าแม่หมอนะแม่หมอก็ชอบมีปัญหากับการสับไพ่ตลอด อ่ะ สองใบ อันนี้อะไร อู้ เห็นปะ เซเว่นเหรียญขึ้นกับสี่ดาบ คุณดู เขาทำทีภายนอกเขาอะอย่างที่แม่หมอบอกภายนอกเขาดูทำเป็นเหมือนตัวเองมีตัวเองมีความสุขตัวเองรวยแต่ภายในเขาอะนี่ อย่างนี้เลยจ้ะ แบบนี้เลยนะ ไม่ได้มีความสุขเลย ไม่ได้มีความสุขแล้วโดนแบบ คือคือแค่แค่รูปลักษณ์ภายนอกเขาที่ที่เหมือนเขาใส่หน้ากากเหมือนอันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนหน้ากากเนาะ ที่มันเนี่ย เขาเรียกอะไรนะมาร์กหน้าแต่ว่ามันคล้ายๆหน้ากากไหมก็บอกแล้วว่าภายนอกเขาดูทำเป็นมีความสุขทำเป็นร่ำรวย อ่าแต่จริงๆภายในเขามันไม่ใช่เลย เจ็บเจ็บยิ่งกว่าเขาทำกับคุณอีกอะ คุณโดนเขาแค่ไหนใช่ไหมเขาโดนมามากกว่าที่เขาทำกับคุณเป็นสิบเท่า อันนี้เรื่องจริงเลย ไพ่มันออกมาบอกแบบนี้เลยอะ เขาไม่มีความสุขเลย อืม ตอนนี้เก็บตัวอย่างที่แม่หมอบอก เก็บตัว แล้วก็ไม่ไว้ใจคนตอนนี้ไม่ไว้ใจคนด้วย เหมือนระแวงไปหมด ระแวงทุกคนเพราะว่าเขาเคยให้ใจกับคนคนนี้แล้ว คนคนนี้ทำกับเขา แล้วตอนนี้เขาระแวงหมด กลัว กลัวตัวเองด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าขนาดเขายังมาร์กหน้าเหมือนใส่หน้ากากเข้าใจปะ หรือว่ากลัวใจตัวเอง ประมาณนี้ปะอ่ะ ดูต่อ King Wand แต่เขาก็เป็นคนฉลาดนะ คนคนนี้นะ อุ้ย เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนหา เขาเป็นคนชอบทำงาน เขาพยายาม เขาพยายามทำงานเยอะๆ เพื่อที่จะไม่ให้คิดเรื่องของคนคนนี้ หมายถึงคู่อริศัตรูคุณนะ เขาพยายามไม่คิดเรื่องของคนที่เขารัก คนที่เขาแบบ ชื่นชม คนที่เขาแบบเจ็บกับคนเนี้ยเขาพยายามหาอะไรทำเนี่ย ดูดิเขาทำหลายอย่างมากเนี่ย เนี่ย King Wand เนี่ยว่าเขาทำอะไรก็ไม่รู้ มันมีหลายอย่างมากเนี่ย แยกออกมาเนี่ย บ่งบอกว่าเขากำลังทำหลายอย่าง หรือคิดก็ได้ เพราะมันเป็นไพ่ of Wands เนาะ King of Wands คิด แต่ว่าเขาหา เขาหาถึง ถึงว่าเขาทำเยอะเนี่ย เขาก็ได้เงินเยอะนะ อ่า เออ อย่างที่แม่หมอบอก เพราะใบแรกมันขึ้นเซเว่นเหรียญเนาะ เนี่ยเขาทำเยอะ แต่เขาได้เงินเยอะนะ อ่า เพราะว่าเขา เขา เขาคิดว่า คิดไปก็เท่านั้น มาทำงานทำนู่นทำนี่ดีกว่าจะได้เลิกคิดแล้วก็จะได้มีเงินประมาณเนี้ย แต่เขาแม่หมอมองว่าเขาตอนนี้เขาก็ หาเงินด้วยตัวเองนะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะขอจากคน คนรักของเขาอะ เออ แต่ตอนนี้เหมือนเขาหาเงินด้วยตัวเอง แล้วก็ทำงานหลายอย่าง มานี้นะ คู่อริศัตรูคุณ แต่สิ่งที่เขาจะได้รับ เขาดีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องเงิน ตอนแรกแม่หมอมองนึกว่าเขาแบบทำทีเป็น ภายนอกทำเป็นมีความสุขทำเป็น มีเงินอะไรเงี้ย แต่จริงๆเขามีนะ เพราะเขาทำเยอะนี่ไงแม่อันนี้เซเว่นเหรียญใช่ไหม แต่มันมีอันนี้อีกนี่ King Wand เนี่ย แต่ King Wand อันนี้มันแยกออกไปอะ บ่งบอกถึงเขาทำเยอะ เขาทำอะไรหลายอย่าง หรือเขาทำอะไรที่แบบทำให้ลืมคนคนนี้ของเขาอะ อืม ประมาณนั้น แต่ก็ปกปิดไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> ปกปิดไม่ได้ เพราะ มัน มันบอกดูดิ มันขึ้นติตรงกันเห็นปะ มันบ่งบอกเลยว่าเขาพยายามแบบ ทำทีไม่เจ็บแต่จริงๆมันเจ็บไปถึงแบบ ถึงกับแบบว่า <laughs> ลุกไม่ขึ้นน่ะ อืม แล้วไปต่อไม่ได้ แต่ตอนนี้พยายามคิดว่าต้องทำอะไรให้มันได้เงิน ทำอะไรให้มันแบบมีเงินแล้วไม่ต้องไปกลับไปหาเขาอะไรประมาณเนี้ย เพราะแม่หมอมองเขาน่าจะ แฟนเขาหรือคนที่เขารักน่าจะ support เขาอะประมาณนั้น มีเสียงเด็ก <laughs> บางทีดูคลิปแม่หมอจะได้ยินเสียงเด็ก บ้านนี้เลี้ยงเด็ก อ่ะ นี่อะไร Seven Cup กับ Knight Cup เขาเป็นคนสวยนะ เขาเป็นคนสวย เป็นคนหล่อนะ เขาเป็นคนดูดี คนเป็นคนแบบ ดูมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เสน่ห์ของเขาเนี่ยอาจจะเป็น ท่าทางหรือ หรือหน้าตาเขาก็ได้ เพราะเก้า Cup เนี่ยมันบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความสวยความหล่อในแบบของตัวเองอะแต่เขาแม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่สวยนะ เพราะดูจากจากไพ่เนี่ยสังเกตไหม เดี๋ยวเขาจะเจอแม่หมอมองนะ แม่หมอว่าเขาอะ ไปทำงานหรือเขาไปทำอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเจออะไรดีๆ เรื่องดีๆของเขาก็มีนะ ไม่ใช่ว่าเขาถึงเขาจะได้รับกรรมเรื่องนี้ แต่ว่า เขาน่าจะเป็นคนชอบทำบุญอยู่ เพราะไพ่คัพคือขึ้นเยอะมากบ่งบอกถึงเขาเป็นคนมีจิตใจดีนะ อาจจะเป็นคนที่จิตใจดีก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณแค่นั้นเองไง เออเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ได้จิตใจดีไง เขาก็เลยไม่ชอบคุณหรือเปล่า หรือคุณอาจจะมีอะไรที่เด่นกว่าเขาแล้วเขาทำให้เขาไม่ชอบคุณอะไรเงี้ย หรือบางคนเขาอาจจะชอบโดยที่แบบเขาไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ว่าคราวนี้แม่หมอมองว่าเขาเนี่ย เดี๋ยวจะเจอสิ่งดีๆ เพราะว่ามันมีเก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเด็กกำลังจะแกะของขวัญเนี่ยมองบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเจอ เขาอาจจะโดนคนนี้ทำมาเดี๋ยวเขาอาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้ เพราะมันเป็นเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายเนาะเขาอาจจะเจอคนใหม่ได้นะ อ่าแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดีกว่าคนเก่า ประมาณอย่างนั้น อันนี้ อันนี้แม่หมอจะจะไม่ว่าเขาเลย เพราะว่า ไพ่มันออกมาไงแม่หมอต้องอ่านตามไพ่แบบนั้น อืม แต่สิ่งที่เขาจะได้รับอย่างที่แม่หมอบอกกรรมเขาได้รับเรื่องนี้แหละ เขาเขาได้รับกรรมจากสิ่งที่เขาทำกับคุณแล้วอะอืม คือเรื่องความรักแล้วก็ไม่มีความสุข อืม ประมาณนั้น โดน โดนแทงข้างหลัง โดนใส่ร้ายป้ายสี โดน อุ้ยหลายอย่างอะเผลอๆโดนที่ทำงงทำงานอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แล้วก็เจ้านงเจ้านายประมาณนี้นะ อืม อ่ะดูต่อแล้วมีอะไรอีกไหม คือแม่หมอมองนะเขาถ้าเขาไปทำมาทำงานได้แล้วเขาลืมคนคนนี้ได้ เขาจะเจอคนคนใหม่ที่ดีกว่า อืม ต้องอ่านตามไพ่นะ คุณ <laughs> คุณก็ไม่ต้องไป คนไม่ดีอย่างนั้นจะเจอคนคนดีๆได้ยังไง คือเขาอาจจะ มันอาจจะเป็นเพราะความอิจฉาของเขาที่เขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณใช่ไหม แต่ว่าแม่หมอมองเขาเป็นคนที่จิตใจดี แล้วเขาเป็นคนที่ฉลาดอยู่นะ เป็นคนที่ฉลาดหาเงินเก่ง อ่า เขาเป็นคนที่ฉลาดหาเงินเก่ง แต่ว่าเขาแม่หมอมองว่า อ่า ถ้า ถ้าเขา อ่า เปลี่ยนตัวเองได้อะ เขาก็จะดี เขาก็จะเจอคนที่ดี แต่ถ้าเขายังเป็นเหมือนเดิม เขาก็จะเจออีหลอบเดิมเนี่ย ย้อนกลับมาแบบเดิมเลย สมมุติเขาทำ อ่า เขา เขา เขาไม่ได้ทำอะไรกับคุณแล้ว แต่เขาไปทำกับคนอื่น เหมือนที่เขาทำกับคุณ เขาก็จะได้รับกรรมเหมือนเดิม ถ้าเขาไปเจอคนใหม่ที่ดีเนี่ย คนใหม่ของเขาน่าจะ แม่หมอบอกเลยนะ คนใหม่ของเขาน่าจะ มีเงินหน่อย มีเงินดูดี ประมาณอย่างนี้นะ อืม อ่ะ ต่อมีอะไรอีก อีกสักสองใบเนาะ อุ้ยว่ามันขึ้นแต่สิบสิบสิบอันนี้สิบอะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่สิ โอ้ยตอนนี้เขา อุ้ยแม่หมอบอกแล้วเนี่ย เห็นไหมถ้าเขาเป็นคนดีใช่ป่ะทำไมไพ่มันมันกลับ อุ้ยไพ่กลับเนี่ยมันบ่งบอกเขาเป็นคนที่สู้เห็นไหมเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ เนี่ย มันบ่งบอกนะ แสดงว่าเขาเป็นคนที่ดีเพราะไพ่อย่างที่แม่หมอบอก มันมีคัพเยอะมาก มันบ่งบอกถึงเขาเป็นคนที่จิตใจดี เขาอาจจะทำไม่ดีแค่คุณคนเดียวไง แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะช่วยเหลือคนอื่นแล้ว คอยให้คำปรึกษาคนอื่นอะไรเงี้ย จนจนเขาอ่ะ เนี่ยเขาเป็นอันนี้เลยนะ The Hierophant เนี่ย เออ มันบ่งบอกเลยว่า จริง ๆ เขาก็เป็นคนที่ชอบเออเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดีคนหนึ่ง อืม แล้วก็เป็นคนที่สู้ด้วย เป็นคนที่สู้ เป็นคนที่แบบ เก่งอ่ะ อย่างที่แม่บอกเขามีไพ่คิงด้วย แล้วแถมยังมีเนี่ยเขามีแบบสิบ อันนี้ อันนี้อ่าเมื่อกี้เห็นมีสิบถ้วย สิบดาบ แล้วก็ยังมีสิบนี่ด้วย อันนี้สิบอะไรสิบเหรียญอ่ามันบ่งบอกว่าคนคนนี้เขา ก็ถือว่าโอเคคนหนึ่ง แต่เขาเขาอาจจะแค่ไม่ชอบคุณหรือ หรือเขาเคยมีประเด็นอะไรกับคุณสักอย่างแล้วเขาก็กลายเป็นไม่ชอบคุณแค่นั้น ประมาณอย่างนั้นแม่หมอมองนะอริศัตรูคุณอะ อืม หรือเขาเห็นคุณมีอะไรที่เด่นกว่าเขา เขาก็เลย อิจฉาอะไรประมาณเนี้ย อิจฉาหมั่นไส้ประมาณเนี้ย เออ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่จิตใจดีอยู่ เขาอาจจะ ทำไม่ดี แค่กับคุณหรือกับคนอื่นไม่กี่คน แต่ส่วนมากแม่หมอมองเขาเป็นคนที่ชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่นอยู่ เป็นคนที่แบ่งปัน เป็นคนที่มีก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ อันนี้ก็คือ คือ <laughs> คือจะจะจะว่าเขามันไม่ได้ไง เพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ ก็ต้องพูดไปตามนี้ แต่สิ่งที่เขาได้รับเขาได้รับไปแล้วตอนเนี้ย เผลอๆตอนเนี้ยได้รับอยู่ด้วย เพราะไพ่มันขึ้นมาเป็นใบแรกเลยอย่างที่เนี่ย มันเป็นใบแรก มันบ่งบอกว่าเขาไม่ได้มีความสุข เหมือนข้างหน้าเขาอะ ใจเขาอะมันมันพังแล้วอะ เหมือนใจเขาพังจากคนคนเนี้ย คนรักของเขาหรือคนที่เขารักอะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคน เพราะว่า เพราะว่าศัตรูคุณบางคนเขาอาจจะไม่มีคู่เนาะเขาอาจจะแบบว่า อาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้ที่เขารัก ประมาณเนี้ยเออเขาก็จะโดนทำเหมือนที่เขาทำกับคุณนั่นแหละ ประมาณอย่างนั้น เขาก็รู้สึกเจ็บไง อืม อ่ะ นี่ก็จบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ